พญานาค ตระกูลวิรูปักษ์ พญานาคที่โดดเด่นในตระกูลนี้ ท้าววิรูปักษ์ นาคราชผู้ยิ่งใหญ่ ปกครองดูแลพญานาคในสวรรค์ พญามุจลิน นาคราช วัดภูตะเภาทอง ของอุดรธานี ลักษณะเด่น ร่างกายใหญ่โตสง่างาม ผิวสีทองเปล่งประกายแสงราวกับทองคำบริสุทธิ์ ดวงตามักเป็นสีแดงหรือทองเข้ม มีพลังสูงสุด และเป็นที่เคารพบูชาสูงที่สุดในหมู่พญานาคด้วยกัน ที่มาและการเกิด ส่วนใหญ่เชื่อว่ากำเนิดจากบุญบารมีมหาศาล หรือจากไข่ที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์สุดของเหล่าพญานาค ที่อยู่อาศัย สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา และสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ วังน้ำวนขนาดใหญ่ หรือวังบาดาลที่งดงามมากราวกับเทพนคร มีปราสาททองคำประดับเพชรนิลจินดา บุคลิกและนิสัย สูงส่ง สุขุม ยุติธรรม และมีความเมตตา มักปรากฏกายเพื่อปกครองบริวาร และช่วยเหลือมนุษย์ผู้มีบุญบารมีสูงเท่านั้น ชื่นชอบการบำเพ็ญบุญกุศล และมักเกี่ยวข้องกับกษัตริย์ หรือผู้นำทางจิตวิญญาณ ตำนานที่เกี่ยวข้อง ในคัมภีร์พุทธศาสนา มีการกล่าวถึงพญามุจลินนาคราช ซึ่งเป็นพญานาคในตระกูลวิรูปักษ์ ที่ได้ปกป้องพระพุทธเจ้า ในขณะที่ประทับใต้ต้นมุจลิน ระหว่างเกิดพายุฝน โดยพญานาคได้แผ่พังพานปกคลุมเพื่อป้องกันลมฝน